สวัสดีค่ะก็อยู่กันช่องนะคะทีเด็ดบอลสกอร์ต่ำของอิงดาวบอลเด็ดกันด้วยนะคะอิงดาวก็จะมาวิเคราะห์บอลสกอร์ต่ำค่ะเทคนิคบอลสกอร์ต่ำแล้วก็สกอร์ต่ำวันนี้นะประจำวันจันทร์ที่ สิบแปด กรกฎาคมค่ะ ก็ฝากนะคะสำหรับสมาชิก เอฟ ซี นะฝากติดตามนะคะที่ช่องทีเด็ดบอลสกอร์ต่ำให้กับอิงดาวกันด้วยนะเพราะว่าอิงดาวก็จะจัดนะคะ ที่เด็ดในแต่ละวันนะคะแต่ละคู่กันเลยทีเดียวนะวันนี้นะคะที่อิงดาวหยิบยกมาฝากให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี นะคะนี่เลยนะวันนี้หนึ่งคู่นะคะคัดเน้นๆมาให้กันเลยทีเดียวนะก็เป็นบอลโรมาเนียดิวิชั่นหนึ่งค่ะคู่ระหว่างนะคะปิโตรูสโปเอสตินะคะพบกับนะคะทางด้านโวรุนทารีนะก็เตะกันในเวลาตีหนึ่งครึ่งของบ้านเราค่ะเดี๋ยวเรานะคะไปดูข้อมูลสถิตินะของทางด้านทีมนี้กันเลยดีกว่านะคะ ก็เป็นทางด้านทีมน้องใหม่นะคะอย่างปิโตรุนนะคะที่อยู่ในโรมาเนียดิวิชั่นสองนะคะที่เพิ่งเลื่อนชั้นมานะคะอยู่ในโรมาเนียดิวิชั่นหนึ่งนะคะในฤดูกาลนี้เนาะเตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนนะคะของทางด้านทีมเยือนอย่างโวรุนทารีนะคะทีมอันดับที่หกค่ะทั้งสองทีมนี้นะคะเคยเจอกันมานะห้านัดหลังสุดนะคะก็เป็นทางด้านนะคะเจ้าบ้านนะคะอย่างปิโตรุนนะคะยังไม่เคยชนะทางด้านทีมเยือนอย่างโวรุนทารีเลยนะคะเป็นการเสมอไปสองและก็แพ้ไปสามค่ะนัดล่าสุดนะคะก็เจอกันมาเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เดือนที่สาม ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะทั้งสองทีมนี้ก็จบลงที่ผลสกอร์เสมอกันไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งกันเลยทีเดียวค่ะแล้วก็ผลงานนะคะของทางด้านนะคะเจ้าบ้านอย่างโปติรุนนะคะก็ที่เล่นในบ้านห้านัดหลังสุดของเขานั้นนะก็ต้องบอกว่านะคะเป็นการชนะไปสี่เสมอหนึ่งและก็ยังไม่แพ้ใครเลยส่วนนะคะทางด้านทีมเยือนนะคะอย่างโวรุนทารีนะคะผลงานนะคะของการเล่นนอกบ้านห้านัดหลังสุดของเขานั้นนะก็เป็นการชนะไปสองเสมอหนึ่งและก็แพ้ไปสองค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันที่เรทราคาล่วงหน้านะคะและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้กันเลยดีกว่านะคะ เรทราคาล่วงหน้านะคะและเรทราคาปัจจุบันค่ะนี่เลยที่เขาเปิดมาให้เขาเปิดมาให้ทั้งเรทราคาล่วงหน้าและก็เรทราคาปัจจุบันเปิดมาที่เรทราคาเสมอนะคะทั้งสองเรทราคานี้เลยเราก็เป็นทางด้านนะคะทีมเยือนนะคะอย่างโวรุนทารีนะคะเรทราคาล่วงหน้าจ่ายน้ำล้นจ่ายน้ำไปที่ หนึ่งจุดศูนย์สอง แล้วก็เรทราคาปัจจุบันนะคะก็จ่ายน้ำล้นเช่นเดียวกันค่ะจ่ายน้ำล้นไปที่ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด ส่วนทางด้านนะคะเจ้าบ้านนะคะอย่างปิโตรูนนะคะเรทราคาล่วงหน้าจ่ายน้ำไปที่ ศูนย์จุดแปดสอง แล้วก็เรทราคาปัจจุบันจ่ายน้ำไปที่ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง ค่ะนี่เลยก็ต้องบอกว่านะคะฟอร์มการเล่นนะของทั้งสองทีมนี้นะคะถือว่านะคะอย่างที่ดาวบอกไว้เนาะน้องใหม่นะคะอย่างโปตุรุนนะคะก็ ค่อนข้างที่ว่าต้องบอกว่านะคะทำผลงานมาค่อนข้างที่จะดีมาอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวค่ะช่วงโปรแกรมอุ่นเครื่องที่ผ่านมานะก็ยังไม่แพ้ใครเลยต่างจากทางด้านทีมเยือนอย่างโวรุนทารีนะคะก็เกมนอกบ้านนะคะของทางด้านทีมเยือนนะต้องบอกว่านะคะเป็นการเก็บชัยชนะนะคะไปได้แค่นัดเดียวเท่านั้นเองนะคะ ถ้าเทียบจากฟอร์มดูแล้วนะยังไงนะคะต้องเป็นทางด้านทีมเยือนนะคะอย่างโวรุนทารีนะที่ชื่อชั้นและคุณภาพนักเตะนะถือว่านะคะฟอร์มค่อนข้างจะดูดีมีทรงอยู่พอสมควรแต่อิงดาวบอกเลยว่าทางด้านนะคะเจ้าบ้านอย่างน้องใหม่อย่างโปรติรุนนะเกมในบ้านของเขานั้นก็ทำผลงานได้ดีพอสมควรกันเลยทีเดียวแล้วเรทราคานะคะเขาเปิดมาให้ที่เรทราคาเสมอแบบนี้ด้วยนะยังไงอิงดาวมองว่านะคะถ้าจะให้เลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์จริงๆนะมองว่าเอ่อน่าจะเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ไปทางด้านทีมน้องใหม่อย่างโปรติรุนได้เลยนะคะ เกมฟอร์มค่อนข้างที่จะสดอยู่พอสมควรกันเลยทีเดียวแล้วเปิดมานี่เลยเลือกจิ้มไปที่เรทราคาเสมอจ่ายน้ำไปที่ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง กันได้เลยค่ะแต่ถ้าสมาชิก เอฟ ซี ไม่อยากเล่นนะคะราคาหน้าบอลก็เลือกจิ้มไปที่เรทราคาหนึ่งคูณสอง กันได้เลยนะนี่เลยนะคะถ้าคิดเหมือนกันกับอิงดาวนี่คิดว่าน่าจะเป็นทางด้านนะคะเจ้าบ้านอย่างโปรตุรุนน่าจะเป็นฝ่ายชนะนะคะนี่เลยก็สามารถเลือกจิ้มไปได้เลยค่ะที่เรทราคาที่หนึ่งเรทราคา สองจุดสี่สี่ หนึ่งร้อย ของท่านท่านก็จะได้กลับขึ้นไป สองร้อยสี่สิบสี่ กันเลยทีเดียวแต่ถ้าสมาชิก เอฟ ซี นะคะคิดว่าเป็นทางด้านทีมเยือนอย่าง คิดต่างเนาะว่าเป็นทางด้านทีมเยือนอย่างวรุณทารีน่าจะเป็นฝ่ายชนะก็สามารถเลือกจิ้มไปได้เลยค่ะที่เรทราคาที่สองเรทราคา สองจุดเจ็ดเก้า นะคะหนึ่งร้อย ของท่านท่านก็จะได้กลับขึ้นไป สองร้อยเจ็ดสิบเก้า กันเลยทีเดียวแต่ถ้าสมาชิก เอฟ ซี นะคะคิดว่าทั้งสองทีมนี้โอกาสที่จะจบลงที่ผลสกอร์เสมอมีความเป็นไปได้สูงนี่เลยค่ะก็สามารถเลือกจิ้มไปได้เลยที่เรทราคาที่สามนะคะเรทราคา สองจุดแปดสี่ ค่ะหนึ่งร้อยของท่านนะคะท่านก็จะได้กลับคืนไปสองร้อยแปดสิบสี่กันเลยทีเดียวแล้วอย่างที่อิงดาวเบอร์มีเกริ่นไว้เมื่อ ต้นคลิปว่า ถ้านะคะเราจะจิ้มที่สกอร์ต่ำเราจะต้องดูตรงไหนใช่ไหมนะคะนี่เลยค่ะเรทราคาเสมอเขาเปิดมานะคะค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับเรทราคาที่หนึ่งและเรทราคาที่สอง น้ำห่างกันแค่ไม่กี่ตังค์เท่านั้นเองคู่นี้ อาจจะจบลงที่ผลสกอร์เสมอกันก็ได้นะคะนี่เลยบอกได้เลยนะเพราะว่าเรทราคาน้ำเขาเปิดมาให้นะคะเขาเปิดมาที่เรทราคาเสมอทั้งเรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันด้วยแล้วก็มาดูกันที่นะคะนี่เลยสกอร์สูงต่ำเต็มเวลาเต็มเกมด้วยค่ะสกอร์สูงต่ำเต็มเวลาเต็มเกมตรงนี้ที่เขาเปิดมาให้เขาเปิดมาที่เรทราคาทั้งล่วงหน้าและปัจจุบันเปิดมาที่เรทราคาสองลูกแต่เป็นทางด้านสกอร์สูงนะคะที่เรทราคาปัจจุบันเขาจ่ายน้ำล้นเห็นไหมจ่ายมาที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า คู่นี้อาจจะจบลงที่ผลสกอร์เสมอบอกได้เลยนะคะเพราะว่าเรทราคาหนึ่งคูณสอง จ่ายน้ำมานะคะค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันมากยังไงคู่นี้ อาจจะจบลงที่ผลสกอร์ ศูนย์ศูนย์ กันก็เป็นไปได้นะคะ นี่เลยบอกได้เลยนะ หรือไม่ก็เป็นทางด้านนะคะ เจ้าบ้านอย่างปิตุรุนนะคะ น่าจะเป็นฝ่ายชนะแต่ชนะแค่หนึ่งเม็ดเท่านั้นเอง นี่เลยยังไงเลือกติดปลายนวมที่สกอร์ต่ำเต็มเวลาเต็มเกมไว้เลยนะคะ นี่เลย สกอร์ต่ำเต็มเวลาเต็มเกมเลือกติดปลายนวมไว้เลยนะคะ ที่สองลูกนี่เลยนะคะ นี่สำหรับคู่นี้นะ แล้วก็อย่างที่บอกไว้ค่ะ ติดขัดปัญหาตรงไหนนะคะ ไม่เข้าใจยังไงก็ทักมาหาอิงดาวที่ at ing หกแปดแปด ได้เลยนะคะ วันนี้นะคะอิงดาวนะก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ แล้วก็จะมาจัดนะคะที่เด็ดให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี เหมือนเดิมกันอีกเช่นเคยนะคะ วันละคู่นะวันละคู่นะคะ ที่เด็ดสกอร์ต่ำนะคะ ให้กับสมาชิก เอฟ ซี นะเหมือนเดิมกันอีกเช่นเคย แล้วก็จะมาวิเคราะห์นะคะ สกอร์ต่ำว่าคู่นี้ จะเป็นไปได้ไหม แล้วก็เทคนิคในการดูนะคะ ในการดูของเอ่อสกอร์ต่ำเป็นยังไงตามอย่าลืมนะคะ ติดตามรับชมอิงดาวได้เลยนะ วันนี้อิงดาวก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ ก็แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้อิงดาวจะมาสรุปผลสกอร์ให้ฟังว่าคู่นี้จะออกต่ำหรือเปล่านะ ยังไงนะคะ ฝากติดตามที่ช่องเอ่อ ทีเด็ดบอลสกอร์ต่ำของอิงดาวกันด้วย วันนี้อิงดาวขอตัวลาไปแล้วนะคะ พบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ